สวัสดีครับ สวดมนต์กิจกรรมความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีประเทศลาวและหลวงปู่ทวด PrasitchaiSangjam หนึ่งสามสาม ครั้งที่ เจ็ดสิบสาม วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เริ่มกันเลยครับ บัดนี้เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบสาม ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านาย PrasitchaiSangjam ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิ อันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเวสุอัตตาคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปสิริสิขารตเถจันตะเรเขวิมาเนทิปรัตเถจคาเมตารุวนาคหานิเคหะวัตุมหิเคเต ภุมาจยันตุเทวาชลทละวิสาเมยขะคันทัพพนากาตินทันตาสันติเกยังมุนิวาระจานังสาทาโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโรอยัมภทันตาธัมมัสสวนากาโรอยัมภทันตาธัมมัสสวนากาโรอยัมภทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสานังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัมภาปานินางปุเรตวาปรมีสัพปาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมโหตุสัมภุปัตตวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัมภาปานินางปุเรตวาปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะมโหตุสัมภุปัตตวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัมภาปานินางปุเรตวาปรมีสัพพา ปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมโหตุสัมภุปัตตวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสติปัจจมเตหิภิกขุสัตเตหิสเปเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังกัจจะอะคะโคจตุนังสุทาวากายิกานังเทวนังเอตถะโหสิ อะยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสติปัจจมเตหิภิกขุสัตเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโรกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังกัจจะยนนนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมยมะโอสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญจเกคาถาภาเสยมติ อะคะโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะภะวาปุริโสสัมมิชิตังวาปะหังปะสาระยะปะสาริตังวาปะหังสัมมิเจยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตระหิตาภะคะวะโตปะตุโตปะตุระหังสุ อะคะโขตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทตวะเอกะมันตังอัฏฐังสุเอกะมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอบาสิมหาสมโยภวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมะ อิมังธัมมะสมยังทักขิตายะราชิตะสังกติ อะคะโขปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอบาสิตัตระภิโอสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุ สารถีวะเนตานิขะเหตวาอินทิยานิรักขันติปันทิตาติ อะคะโขปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคีรังเชตวาปริคังอินทคีรังโอหัจจมเนชาเตจรัตติสุธาวิมาลาจักขุมทันตาสุสันตาสุสุนาคติ อะคะโขปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อะคะโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังกัจจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตะมันทานังหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปริมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะไทปิในหังเอตะระหิเยปิเตภิกขเว ภาวิสันติอนาคตมันทานังหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปริมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะไทปิไมหังเอตะระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทริสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสะตุกังมนสิกโรธปาสิสามิติเอวัมปันเตติโขเตภิกขุภควโตปัญจโสสงภวะเอตทะโวจะ สิโลกามนุษย์กสะ สามิยัตถะปุมาตทัสสิตาเยสิตาสิริขปลังบหิตตาสมหิตาปุถุ สีหาวสัลลีนาโลมังสาภิสัมพุโนโอทาตมสาสุทธาวิปัสสนะวิมาลาภิโยปุจสเตยตวาวเนกปิรวัฏเวตโตอมตยิสัทธะโสเคสานิระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขุเตจะอัตตปะมะกรุงสุตวะพุทธศาสนัง เตสัมปตุระหุยานังอนุสานาทัสนังอภิเคสตมัทธโขงสหสังอสัสลิงสตังเอเกสหสานังอนุสานามัทธโสอภิเคนันตมัทธโขงทิสาสภาพุทธอหง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะขิตวานาจกุมา ตะโตอมันตยิสัตตะโสเคสันเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขุเยโวหังกิตยิสามิ คีลาหิอนุปุปโสสัตตสหัสสะเวขะปุมากปิรวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวานาโตยสัสสิโนมทัมมนาอภิกโมภิกขุนังสมิติงวนัง ชาสหสาเหมาวตายขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสัสสิโนมทัมมนาอภิกโมภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคีราติสหัสสายขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสัสสิโนมทัมมนาอภิกโมภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสสหัสสายขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสัสสิโน โมทามานะอภิกโมภิกขุนังสามิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายคานานันตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณะวันโตยะสันสิโนโมทามานะอภิกโมภิกขุนังสมิติงวนังคุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสนังพิยโยนังสตสหสังยคานังปยิรุปัสสสติ กุมพิโรราชคหิโกโสภคสมิติงวนังปุริมัจ จะทิสังราชาตตระโถปัสสติคันทัพพนังอธิปติมหาราชายสันสิโส พุทธปิตัสสะภาโวนธามานา มหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสันสิโนโมธามานาอภิกมงภิวนังสมิติงวนังทักขินัจจทิสังราชาวิรุณโหตปัสสติอุปัฏฐานังอธิปติ มหาราชายสันสิโสพุทธปิตัสสะภาโวนธามานา มหาภารา อิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสันสิโนโมธามานาอภิกมงภิกขุนังสามิติงวนัง ปัจฉิมจทิสังราชาวิรุฬปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายะสันสิโสพุตตปิตัสสะภะหโวอิทามานา มหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมธามานาอภิกมงภิกขุนังสามิติงวนัง อุตตรจติสังราชากุเวโรตปัสสะสติยคานังอธิปติมหาราชายสันสิโสพุตตปิตัสสะภะหโวอิทามานา มหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมธามานาอภิกมงภิกขุนังสามิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตาลโททักขิเนนะวิรุณหโกปชิเมนะวิรุณปโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโตเตมหาราชาสมันตาตุโรทิสาทันทรมนาอาสังสุอเนกปิรวัฏเว เตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวจนิกาสทามายากุเกตุเวเกนตุวิภูจะวิพุโตสหจันทโนกามะเสโทจะคินุมันตุนิมันตุจัปปทานาโตโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมันตลิจิตเสโนจะคันธโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสีโขเจวติมพโลสุริวัจสาเอเตจัญเยจราชโนคันธภาสหราชุพิโมทมนาอภิคโมคือคุณังสมิติงวนัง อาถาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตชกา กัมพลสัตตลาอาคูปยคาสหยาติพิยมุนาทตระถาจะอาคูนาคายสันสิโนเอราวโนมหานาโคสุปคาสมิติงวนัง เยนาคราเชสาสาหรันติทิพาทิชาปคิวิสุทธิจักุเวหายสาเทวนามัจจปัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานามัสสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิวะยันตานาคาสุปันนาสุรณะมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราชิตาปตโรวสวเสเต อิทิมันโตยะสันสิโนการกัญชามหาพิสุมาอสุราธานเวคาสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโทนมุจิสหสตจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามิกาสันไนหิตวาพลิงเสนังลาหุคัทมุภาคะมงสมโยธานิพันทันเตพิโวนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคโมวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสะสห แม่ตากุณากายิกาอาคุเทวายสันสิโนเทเตตถากายาสเพนานาตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยาสันสิโนโมธัมมนาอภิกโมคิวนังสมิติวนัง เวทุจะเทวาสหาริจะอาสมาจตุเวยมาจันสุวนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุยสุปนิสาเทวาสุยามาคูปุรคิตานาคาตานิปุรคิตวาอาคูมันทวาลหกาวสุนังวสโวเสโถ สักโกปะคาปุริทัโทสเตตถากายาสเพนานาตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะ วันโตยะสันสิโนโมธัมมนาอภิกโมคิวนังสมิติวนัง อะถาคูสหภูเทวาชะละมะคีลิขะลิวะริฏฐกาจะโรชาจะอุมาปุพพะนิพาสิโนวรุณาสหธัมมาอัจจุตาจะอเนชกาสุเรยะรุชิราอาคูอาคูวสเวสิโน ทัสเตสาทากายาสพเพนานัตตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสัสสิโนมทัมมนาอภิคุโมภิกขุนังสามิติงวนัง สมานามหาสมานา มนุสสามนุสุตมาขิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปลคามหาปลคาอาคูเทวายะสันสิโนทัสเตสทากายาสพเพนานัตตะวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานะอนโตยสันสิโนมทัมมนาอภิกโมภิกขุนังสามิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสะสหโอทาตะกยาปาโมขะอาคูเทวาวิจักขณาสตามันตาหารักจามิสกาจะยสันสิโนทานะยังอาคาปัชโนโยทิสา อภวิสติทัสเตทัสากายาสพเพนานัตตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสันสิโนมทัมมนาอภิกโมภิกขุนังสามิติงวนังเคมิ ยาตุสิตายามากันตกาจะยสันสิโนสัมพิตกาลามะเสตาโชติมานาจะอาสวานิมาลติโนอา คูอาทาคูปรินิมิตา ทัสเตทัสากายาสพเพนานัตตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตยสันสิโนมทัมมนาอภิกโมภิกขุนังสามิติงวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตะวานิโนนามันวเยนะอาคันจงเยจันเยสติสาสหปาวุช ชาติมัคคีลังโอคตินนามานาสวังทะเคโมคตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภัมมาปรมัตโตจะปุตตะอิทิมัตโตสหสนังกุมโลติโสจัสสุปกัสสมิติงวนัง สหัสพัมมโรกานังมหาพัมมาพิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสันสิโสทัสเสถะอิสระอาคูปัญเจกสวัตติโนเตสัจจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมะละเสนะอภิกามิ ปัสสะกันหัสสะมัทิยังเอถะคันหัตถะปะทะถะละเคนะพัทธมัตุโวสมันตาปริวาเรธะมาโวมุชิตะโกจินังอิติตัทธะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิ ปานินาตละมหัจจะสลังกตวนะเพระวังยะถาปวุสโกเมโกตานะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจุทาวติสังกุโตอชยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะขิตวานะจกุมาตโตอมันตยิสัทธาสเกตาเนระเต มาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตมะมะกรงสุตวาพุทธสาสนังวิตระคิหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิจยงสัพเพวชิตะสังคามาพยาติตายะสันสิโนโมทันติ สหภูเตหิสวกาเตชะเนสุตติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารตนะ ตยะธัมมิกาเตชะประสิทธิปสิเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุตตาภูตุงคังคาจะสพมะชัยประสิทธิภวันตุเต ชัยชัยธรณีธรณีอุทธิอุทธีนทีนาทีชัยชัยคะคนละตนละนิสัยนิลายใสเสนะเมรุราชพลนราชีชัยชัยคัมภีรโสปีนเคนทานาคีปีศาจจะภูตการีชัยชัยทุนนิมิตาโรคีชัยชัยสิงคีสุธาดานามุขชาชัยชัยวรุณมุขสาตาชัยชัยจัมปาทินาคคุลคันทก ชัยชัยคัจโคนตุลงสุขละภุยงสีหพยคาทีปาชัยชัยวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุณสุทธินรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวิชัยชัยธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยชัยธรณีสตินสทาชัยชัยมังคลาลัญญาภวเค ชยชยวรุณยักเขชยชยรักเสสุรภุชเตชา ชยชยพัมเมนทคณาชยชยราธาธิราชชัยชยชยปฐวิงสพังชยชยอหันตาเป็นจกะพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหาโรหารินเทวาชยชยพามาสุรโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรุณปโขจันทิมาราวิ อินโทจะเวนะเตโยจักุเวโรวรุโนปิจะอาคิวายโยจะปัชุนโหกุมารโรทัตตรัตถโกอิทาลสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสภาชัยยะราโมภวันตุเตชยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะชัยกางเอเตนะชยเตเชนะชยโสติภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมังคลัง ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโขสยัมโพธิมัคเคปโมทิตาชยตถาพัมมัคคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโขสยัมโพธิมัคเคปโม ทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโขสยัมโพธิมัคเคปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโขสยัมโพธิมัคเคปโมทิตาชยตถา สุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะ สิริมโตอยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโขสยัมโพธิมัคเคปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโขสยัมโพธิมัคเคปโมทิตาชยตถาสพัมมัคคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปลังเกสีเสปทะวิโปคะเลอภิสกีสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสนคตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหกิตังสุขโนสมุทัตโตจะสุยิสัง พัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิสิเตปทักขินาปทักขินานิกตวนะลภันตันเตปทักขิเน เตอัฏฐารตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหนทะ สหสัพเพหิยาติภิสนันตุพลโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิกตาธิคายุกาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุ สัพพทารักขันตุสัพพัสสตานังรักขันตุชินาศาสนังยากาจิปัฒนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตกาเลปวัสตุวสันวสาวลาหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวเรตุจะสัพพทากายสุขังหิตสุขังอหันตุยะถาละหัง บทสวดธรรมนิยมสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภัคควาสวัตติยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตละโขภควาภิกขุอมเตสิภิกขโวติภทัตเตติเตภิกขุภควโตปัญจโสสุภวเยตถาโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธตุธัมมาทิตตาธัมมานิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทสติปัญญาปติปทาปติวรติวิภัชติอุตานิกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธตุธัมมาทิตตาธัมมานิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญญาปติปทาปติวิหารติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมานิยามตาสัพเพธัมมาอนันตติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิกติ เทเสติปัญญาเปติปทาเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนันตติ อิธามะโวจะภควะอัตมนาเตภิกขุภควโตปัสสังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาทิตังนานวะคะเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาติตัมปะหินันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตตะวิปัสสสิอสังเหรังอสังคุปังตังวิสามัมนุรุหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวกิจจะมาตัปปังโคชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังกรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตังตังเวภัทเทกระโตติสันโตอจิกเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนอทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสันมยามาริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาณโนขั้นปราศจากวิญญาณชุโตอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนั้นทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กะริงคารังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวุปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจะมลิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเถวหังมลิสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิสุสลังกัมมังสัมเมหิปเตหิกตังมุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงธานีอธิกตาธิกายุกาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปามุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปามุจจันตุสัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุจจันตุสัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุจจันตุสัพเพอริยุปัจจายสุขิตาโหนตุทุกขาปามุจจันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุจจันตุสัพเพสามัตตินังสัมมัชชิตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาทินีทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุภูชิตาโสถิงกโลเตทะวิหารมันทะเลเทราจมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาธานาปฏิอุปาสกาจะคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัปปนะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะลาภุชาเยปิจะอัฏฐสัมภาวาสังเสชชาตาอัฏฐโวปปาติกานิจานิกังธัมมวรังปฏิจจเตสัมเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอเมรคตุสตโมสัมเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเตปสันนาโหตุสัมเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุธิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมธนังมาตาปิตาจะอาราชังนิจจังละขันติพุทธกังเอวังธัมเมนะราชโนปชังละขันตุสัพปทา เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิปยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัมเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมหินหิสัมปตังมุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะ สีลังละขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉตุเทวตาคตาสุมังคละคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโหโสถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภารปัตตาปัจเจกานันจะยังพระลังหันตานาจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสหนึ่งสัพเพพุทธาภารปัตตาปัจเจกานันจะยังพระลังหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสองสัพเพพุทธาภารปัตตาปัจเจกานันจะยังพระลังหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสาม สัพเพพุทธาภารปัตตาปัจเจกานันจะยังพระลังหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสี่สัพเพพุทธาภารปัตตาปัจเจกานันจะยังพระลังหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสห้าสัพเพพุทธาภารปัตตาปัจเจกานันจะยังพระลังหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสหก สัพเพพุทธาภารปัตตาปัจเจกานันจะยังพระลังหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสเจ็ดสัพเพพุทธาภารปัตตาปัจเจกานันจะยังพระลังหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสแปด สัพเพพุทธาภารปัตตาปัจเจกานันจะยังพระลังหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสเก้า ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอำนวยได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ สาธุ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ